ไปทุกคน ไปไกลพุ่นนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดทุกผู้ทุกคน สบายดีตอนเช้าๆสวยๆทุกคนเลย ดี ออกหาอยู่หากินทุกคน ไปสิออกไปหาลัดไก่แต่มันหนาวนะมันหนาวก็เลยบ่ได้ออกไปทุกคนเลย ก็ไปตอนสายๆรอบสายๆนะ เอาก็ ออกมากะมาเปิดคลิปอยู่เพื่อนด่านน้อยนี่ทุกคนเลย บ่ฮู้ว่าจักสิมานเปลือได้ทุกคนนะ เขาออกมาสายนะ ไก่ป่ากระจักและแนวเลือทุกคนนะ เป็นแนวเลือกะ ติดตามรับชมไปทำกันทุกคนนะ ลุ้นไปน้ำกันว่าเฮาสิมานเปลือทุกคนเลย ออกมาหากินเฮอหลานไส้ทุกคน หลานไส้ขึ้นมาก้นมันน้ำเรือบ่มีอันกินเฮอทุกคนเลยก็เลย ออกมาหาอยู่หากินนี่แหละทุกคนเลย มานเปลือได้ ไป ไปลุ้นไปชมน้ำกันทุกคน ไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละว่ามันสิมานเผื่อจังมันสิได้เผื่อทุกคนในมือ สู้หลานกินทุกคนเลย ไปทุกคน ไปกันเลยนะ ไปซอยแห้งซอยก็นี่ทุกคนนะ ซ้ำนี้พอดีไก่หากินแล้วทุกคนเลยไก่ลงหากินแล้วตะคนก็ เดี๋ยวไปหาพังเสียง ตีนมันสะหากินเอาทุกคน เอาทุกคน ด่านนี้เลยทุกคนคอยยิงไก่นะ สองเธอยิงนะยิงกับพอตายทุกคนนะ บินไปหมด ยิงอยู่เฮินข้างฉลามนี่เลยกะ ถึงได้ยิงอยู่กลางทางนี่ ขึ้นไปเฟิกอยู่กงไม้นะทุกคนนะ ยิงแล้วก็ ยิงมีมีแต่ยิงไก่ผู้ทุกคนนะ ไก่แม่นะบ่ได้ยิงนะ ตั้งแต่ค่อยยิงไก่สองโตนะแล้วก็บ่มีไก่ลงเลยทุกคน จักไปชิละเบิด มาเช้ามื้อก่อนนะก็ เห็นไก่แม่ตัวเดียวนะ ครับมันตายก็น่าจะเสียดายทุกคนเลยมันบินไปตายบนอื่นนะ เห็นไก่แม่ตัวเดียวนะลงนะ ควักควักควักอยู่ผ้าพูดทุกคนเลย ทุกคน ยิงไก่ป่าอีกแล้วทุกคน จักถือจะไม่ถือนะ ไปเบิ่งน้ำกันทุกคน เสียงควักควักควักทุกคนเลย พอแต่เห็นดำอุ้มทุ่มนะ ซัดไปเชื่อเลยทุกคนเลยไปไกลพุ่นนะ ประมาณสิบห้าเมตรทุกคน แต่ยิ่งแล้วมิดนะบ่มีเสียงบินไปเลย น่าจะถือ น่าจะถือเลยทุกคนเลย พุ่นนะ ทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ยังไม่ทันตายทุกคนเลย ป๊าด เป็นธรรมศาอีกจักน้อยนี่ มันลุกได้นี่ ไปเลยทุกคนนี่ บุญแต่เยอะได้ทุกคนเอ้ย ประมาณสิบห้าเมตร เห็นพอแต่เห็นเห็นห่างมันเห็นห่างมันขาวๆนะบนฉลังมันนี่นะ พอแต่เห็นขาวๆแล้ว กระทึกเลยแหละซัดมาเชื่อทุกคนเลย เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ป๊อด เดือมือนี่ทุกคนนะ นี่ทุกคน เดือขาข้อมือแล้วนะทุกคน เต็มภูแล้วทุกคนเอ้ย เรียบร้อยนะ เดินอยู่โอ้ขาข้อมือแล้วได้นี่ ยิงประมาณสิบห้าเมตรนะ บ่ได้เลยทุกคนเอ้ย งามมางามทุกคนเลย นะพอแต่เห็นแต่อันนี้นะ พอแต่เห็นข่าวแม่แม่ ซัดไปเสื้อแล้ว ถือลูกเดียวทุกคนเลย ถือลูกโดดนะลูกหากินนะทุกคน ลูกว่านนี่บ่เห็นเลย เพราะก็เชื่อ ลูกว่านแลบนะมัน มันบ่จะจุ่มนะ ลูกว่านเมดแล้วเอาเท่าลูกโดดทุกคนเลย เชื่อแต่ลูกว่านแลบกับลูกโดดนะ มันมานแล้ว ออกมาหาอันกินเฮอหลานทุกคนเลย หลานชายขึ้นมาอัน ก้นมันต้นน้ำนะ นี่อันกินเฮอมันทุกคนเลย ออกมาหาลัดเสาลงเบิ่งทุกคน ออกมาผัดได้ให้จับเจอทุกคนเอ้ย เอา เดี๋ยวอัน อันก่อนทุกคนเลย เอาถงเอาเผลอแล้วก็จะมือไปแล้วทุกคน เอาออกมากะ เอาออกมากะชายแล้วทุกคนเลย ไปทุกคน นี่ก็ หาโลมือเลยทุกคนเลยหายิ่งโลมือนะ ว่า พบไก่อิลูโบได้ ยางลัดมือทั้งปีทุกคนเลยก็มันนี่นะ ปกติเห็นไก่มันลงสระอีนะ ไก่แม่บ่เห็นทุกคนเห็นแต่ไก่ผู้นะ ไก่ตัวนี้นะมันเป็นไก่ก้า ช่วยแล้วมันหันนะทุกคนเลย มันช่วยแล้วก็ยังหันอยู่นะ พอจอบมาเบิ่งจอบมาผัด เห็น ปักอยู่ทุกคนเลย แต่เก่าว่าอัน เป็นเสียงไก่โต้เขาคือว่าเป็นไก่โต้เขานะก็เลยว่า ไปเบิ่ง มันแม่นไก่โต้กะ ย่าทุกคนเลยอันแม่นไก่โต้นะ มันแม่นแล้วก็ย่ากันมันบ่แม่นกะถือว่าเป็นโอกาสเฮาทุกคนเลย มาปัดบ่แม่นไก่ป้าทุกคน ก็เลย เป็นเฮานะมื้อนี้นะ ไปเลิกกันลุ้นนำกันทุกคน ลุ้นแต่ทางมือเพื่อแรกทุกคนเลยทางมือไห้นะ บ่ใจมาดแล้วมื้อนี้นะ อันดีเกิดอีแล้วทุกคนเลย มันลงหากินตามเข้มห้วยทุกคนนั่นห้อยชาเตะๆอยู่ มันลงหากินตามเข้มห้วยนะ โอ้ลงน้ำจำเสาอีหล่ะ แนวคักรู้แล้วนี่สิ นี่ ห้อยมันหาสะนะ แต่เก้ามันมันหาสะอยู่นี่ มันหันเก๊กๆนะมันเลยมันห้ามขึ้น มันห้ามขึ้นฝ่าพุ้นทุกคนเลย ห้อยมันสะหากระสะใหม่ๆนี่ สะตำเข้มห้วยนะ แม่นหมดเลย สะทางนี้แม่นหมดเลยทุกคนเลย ชิดอันพักคนไปเบิ่งอันบอนกุมให้ไปเลยทุกคนเลย บอนอัน ไก่ป่ามันเฮากินมาให้นะ ไม้กำลังเริ่มแดงสุกนะ ไปตอนเช้าน่ะ บ้านนี้ทุกคนนะ บ้านนี้เห็นมันอ้อนะไก่นะ เป็นหมูชับลาบชับลาบอ้อค่อยบ่ทันยิ่งทุกคนนะ แต่นี่นะมันสวยแล้วนะชิเบิ่งทุกคน โอ้โหมันที่เฮากินหรือบ่ได้ เขาไปแล้ว ปากกานะ ปากกาตาแล้ว ไก่แม่ ไก่แม่ทุกคน กระแมนจะยิงก็ได้ทุกคนนะไก่แม่นะ เห็นแล้วเมื่อกี้นี่นะ แต่ว่าตัดสินเจอยิงนะ ปล่อยมันไปทุกคนนะ เบิ้งประเทศตัวไก่แม่ตัวเดียวนะ มันก็ตาพัด กัดผู้พัดบ่เห็น เดี๋ยวไปเบิ้งอันกัดผู้หันอยู่ผู้ทุกคนนะ อยู่แคมด่านพุ่นนะ มันเก๊กๆอยู่ทุกคนนะอยู่พุ่นนะ น่าจะเป็นไก่กาทุกคนนะ เดินนะคะข้อมือโลดทุกคน คันยิงได้นะ ไปลุ้นนำกันทุกคน มันจะเห็นบ่นะมันหันเก๊กๆอยู่ทุกคนเลย ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันทุกคน สิ เดี๋ยวต้องกันกอแก่ลงเบิ่งทุกคนเลย เห็นไหมมันซะ นะ เห็น สึกไม่อยู่ ยังมันเฮาเหนือยุบพุ่น ไปก็ขึ้นด่านทุกคนนะ คอยเมื่อเลอแหละ เด็กหาอุปกรณ์อยู่ทุกคนเลย หา อู่หานั้นอยู่หาอู่หาเปอยู่นะ ชนนัดเดียวกับบอกแก้วทุกคนเลย ว่าเปิดกันขึ้นป่าพุ่นแหละ อีกประมาณสองมื้อสามมื้อยังได้ขึ้นทุกคนเลย เบิ่งคลิปบ่ใจก่อนเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนทุกคนเลย คลิปใกล้นี่แหละทุกคน แต่พอใจนะมันมีแต่ไก่นะก็เลย ไก่ทุกคนเลยอดเบิ่งไปก่อนทุกคนจะพาเวอร์ได้ จะ หาก็แก่เบิ่งก่อนนะ ไม่อยู่ทุกคนเออ เสียงควักควักคิกๆก็บ่ได้ยิน เห็นห้อยมันซะ บอลมันสะเจอบ่ได้อึดทุกคนเอ้ย แต่ไก่นะมันบ่เห็น มันหันแล้วจักมันหันแล้วมัน หากินเลาะแคมยุกอยู่ตะเนอกูทุกคน มันบ่ออกกลางดานนะ เอาทุกคนตอนนี้ก็ได้มาฮอนไฮแล้วทุกคนนะ ไฮเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าแต่มาฮอดก็มาลาดโลดทุกคนเลย อ่ะผู้จักพระนักผู้เจ้ามานะ อ่าอันนี้ก็ เจ้ามาก็ผู้จักผู้จักแล้วมาลาดโลด นักบ่ หลานก็มา เลยทุกคนเลย มันไปตัด ตัดละมันน้ำเมะอยู่หายทุกคนเลย ได้กินให้บาวิดแล้วบัดนี้เนาะ ได้กินแซ่บแล้วบัดนี้ ดื้อบักเงี้ยว นี่ ดื้อมันเนี่ย ขาข้อมือนี่ ดื้อนะบักเงี้ยวเลย เดี๋ยวบ้าวจะเฮ็ดโคก่อนเด้อ บ้าวจะเฮ็ดโคก่อน เอาทุกคนนะวันนี้เฮาก็ จะเฮ็ดอันโคไก่ก่อน ต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วก็โลกเอาทุกคนนะโลกทุกคนนะแต่ก็ว่าอย่าอย่าลกเอาแต่อย่ามันบ่ออกเมดเลยต้มน้ำโลกเอาทุกคนนะ น้ำก็กำลังฟดนะ เต็มกำเลย บ่เฮบ่ เอาก็เพียงเดียว เอาก็เหลือเพียงนึงคนไหน หลายกว่ายามัน เมนูลาบไก่ ลาบต้น เมนูลาบไก่ป่า เสพคือเก่า เสพคือเก่า เอ้ยบ่พอชม ผู้นางเผากับน้ำลายเหยเปิบๆแล้วนะ เผากัน ยัง ใช่ปะ หอมก็ ชิมได้นี่ ขันกินยันกว่านี้อันนี้ขนาดชิมได้นี่ อืม โอ้อืมแซ่บอยู่ยำ น้ำปลาพระเจ้าทุกคนนะ แซ่บวิท กินกับลาบไก่ทุกคนนะ โป่งกับไก่ทะเลอยู่อยู่จะหมดแล้วชุดเอาชุดเอา มีเท่ามันนี้ได้อพี่เด้อ มืออื่นมันบ่ได้อีเลย <laughs> มามามาทุกคน กินลาบไก่ทุกคนเลย ปลาของกลับกันมาตัวเฮ่ เฮ่ดำนะ อืม อ่ะมาขึ้นมาเอา
หนังเลยห้ามันไปจ้ะ ส่วนนั้นก็ท
เขาลงนานะกำลังหลัวมามี
ำอ่า อืม
เฮ็ดป่ะ
ไอ้เขิงโห
ตลาดกัน
อืม อืมแล้วป่ะ มือ แล้วมือหมู อ่ะไปเรื่อง
โอ้ย งับ
อืม เออเออ เจ็บพวกเรา มันรอ
กะห้วยเด้อ
อืม อืมกินทางอื่นนะ กินกุอ่ะ
นี่กำลังกินข้าวกินน้ำอิ่มกะ กะขอบมกขอบเจอพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกทุกคนที่เข้ามา เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนเลย มาวันนี้กะขอโจ้ไว้เพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้กะทุกคนเลย ขอขอลาไปก่อนทุกคน